ครับ สวัสดีครับ เชฟต๋อมนะครับ วันนี้จะพามาทำอาหารไทยแบบอินเตอร์นะครับ คือต้มยำกุ้งนะครับ ที่โด่งดังไปทั่วโลกนะครับ ก็มีส่วนผสมของ recipe ดังนี้นะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็มีเกลือน้ำปลา น้ำพริกเผา แล้วก็นมสดนะครับ แล้วก็พริกขี้หนูทั้งลูกนะครับผงปรุงรสนิดนึงนะครับ น้ำตาลปี๊บนิดนึงประมาณหนึ่งช้อนชาประมาณนี้นะครับ แล้วก็รากผักชีพริกกระเทียมหอมแดงโขลกแบบหยาบๆนะตอนนี้เพิ่มรสชาตินะครับเข้มข้นขึ้นนะครับ ตอนนี้จะเสริมให้ด้วยมะเขือเทศเชอรี่หรือมะเขือเทศสีดาก็ได้นะครับ เพื่อให้มีวิตามินเพิ่มขึ้น แล้วก็มะนาวหนึ่งลูก แล้วก็มีผักชีต้นหอม แล้วก็ผักชีใบเลื่อยหรือผักชีฝรั่งนะครับ การเตรียมกุ้งก็มาดูการเตรียมกุ้งนะครับ จะสาธิตให้ดูสักสามตัวนะครับ เผื่อคนไหนที่ยังไม่มีความชำนาญ อยากทำขายก็ควรจะทำแบบนี้นะครับ เราก็กุ้งอย่างนี้สดๆนะครับ เลือกมาเป็นกุ้งสดๆ เราก็แกะแกะแกะเปลือกเขาตามร่องตัวเลยนะครับ แกะไป ไม่ต้องไม่ต้องหมดนะครับ เหลือไว้ส่วนของหางนะครับ เพื่อจะโชว์คำว่าเป็น ศิลปะของกุ้งนะครับ ส่วนหัวแล้วก็เอาออกนะครับ ส่วนหัวก็เอาออกเอาไว้งี้นะครับทีนี้ค่อยๆผ่าหลังให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แกะ นี่จะทำแค่พอชั่นหนึ่งนะครับ ประมาณกุ้งประมาณสัก เจ็ดแปดตัวนะครับหนึ่งหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยครับหนึ่งพอชั่น แล้วก็ส่วนของผักแล้วก็มีเห็ดฟางแล้วก็เห็ดโอรินจินะครับ ใส่นะครับ จะได้มีวิตามินนะครับ สีสันสวยงามออกมานะครับ ก็จะผ่าหลังเขานะครับ ผ่าหลังเพื่อจะเอา ลำไส้หรือว่าขี้ของเขาในออกนะครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ขี้เขาอยู่ลำไส้นะครับ ผ่าให้ลึกๆเลยนะครับ เวลาเขาสุกก็จะเป็นร่องสวยนะครับ สำหรับกุ้งแบบนี้ ทำอาหารไทยควรจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาไปทำผัดไทยก็ลายนี้ได้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ข่าตะไคร้เราก็หั่นให้เขาละเอียดเลยนะครับ หั่นแบบสวยงามจะได้ทานด้วยได้เลยนะครับ ลักษณะในโรงแรมก็จะหั่นแบบนี้นะครับ ที่เคยทำกันมา ถามว่าทำไมเขาถึงหั่นละเอียดสามารถที่จะทานได้เลยนะครับ ข่าตะไคร้นี่ทานได้นะครับเป็นยานะครับ หั่นให้เขาละเอียดอย่างนี้เลยนะครับ กลิ่นก็จะออกมาดีรสชาติก็จะออกมาดีถ้าเราหั่นละเอียด และอย่างสามารถที่จะทานได้นะครับ ส่วนของข่าก็เหมือนกันนะครับหั่น หั่นให้เป็นแท่งสติ๊กอะไรอย่างนี้นะครับ ข่าก็ควรจะเลือกเอาข่าที่มี ลักษณะกลางๆไม่ถึงก็อ่อนมากนะครับถ้าเราเอามาต้มยำ จะมีกลิ่นหอมแล้วก็สามารถที่จะทานได้เหมือนกันนะครับ ขาก็จะประมาณนี้นะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเราก็ฉีกให้เป็นฝอย ฉีกเอานะครับใบมะกรูดก็ฉีกลักษณะประมาณนี้นะครับ ก้านก็ได้นะครับก้านแข็งๆแล้วก็ต้นหอม ก็จะหั่นประมาณ กึ่งๆไม่ถึงกับละเอียดไม่ถึงกับหยาบมากนะครับ ประมาณท่อนละเซนประมาณนี้นะครับ สำหรับต้มยำ ก็มีผักชีต้นหอมผักชีฝรั่งนะครับ ใส่สามอย่างเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ทีนี้ก็มาดูการทำนะครับ ควรเป็นน้ำสต๊อกนะครับ ที่จะทำต้มยำ จะให้ดีคือน้ำสต๊อกนะครับ สต๊อกอะไรก็ได้ครับ หมูไก่ได้หมดนะครับ เราก็ใส่ข่าตะไคร้ที่เราหั่นไว้ลงไปด้วยนะครับ
ก้านใบแบบไหนไม่เข้าใจ
ส่วนของรากผักชีก็ใส่ลงไปตอนร้อนๆนี่เลยนะครับ นี่ก็ น้ำร้อนๆแล้วก็ตามด้วยกุ้งเลยนะครับ เรายังไม่ต้องคนนะครับ ช่วงอาหารที่เราใส่ใหม่ๆอย่าไปคนนะครับ เพราะว่ากันเขาไม่ให้เขาคาว ใส่เกลือนะครับ ต้มยำนี่คือต้องมีส่วนผสมของเกลือที่ค่อนข้างจะใส่เยอะกว่าอย่างอื่นนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ เกลือหนึ่งส่วนน้ำปลาสามส่วนนะครับถ้าจะกะเป็นหม้อใหญ่ๆ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยครับน้ำตาลนี้ตัดรสให้เขานิดนึงนะครับใช้น้ำตาลปี๊บได้นะครับอาหารไทยจะอร่อยนะครับ รสชาติก็จะกลมกล่อมนะครับ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็ปล่อยให้กุ้งสุกไปเลยนะครับ ทีนี้ก็ปล่อยให้กุ้งสุก เรากุ้งใส่ลงไปปรุงเครื่องรสรสชาติลงไปแล้วกุ้งนี่อยู่ประมาณ แปดถึงสิบ นาทีเขาก็สุกแล้วนะครับนี่คือเวลาต้มยำ เป็นเพศอาหารซีฟู้ดไม่ว่าจะเป็นปลาเป็นอะไรเนี่ยใช้เวลาแค่สิบนาทีคือสุกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ตามด้วยเห็ดนะครับ ครับประมาณนี้ครับ อ่าทีนี้เราก็ เติมน้ำพริกเผาไปเลยนะครับ ตามด้วยนมนะครับ นมสดนะคาร์เนชั่นนะครับที่ใช้ มะเขือเทศนี่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าคนไหนชอบ สีสันเพิ่มเติมหรือว่ามีความเปรี้ยวของมะเขือเทศก็ใส่ได้เลยนะครับ ไม่ผิดนะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ไม่ผิดนะครับในส่วนนี้ แล้วก็ลูกโดดนะครับพริกขี้หนูนะครับ ไม่ไม่ต้องไปหั่นเลยนะครับ ปล่อยเขาเดือดประมาณสักหนึ่งนาทีสองนาทีในส่วนนี้นะครับ แล้วก็มา ตักใส่จานได้เลยนะครับ ทีนี้ก็ เรียบร้อยแล้วก็ลงถ้วยนะครับ บีบมะนาวใส่ก้นถ้วยสัก หนึ่งซีกไปก่อนนะครับ ทีนี้ก็ตามด้วย ต้มยำ ร้อนๆนะครับ สีสันน่าทานมากนะครับ ถ้าหากท่านใดคิดว่าจะทำเป็นกิจการควร ควรจะซื้อมันกุ้งมาไว้เนี่ยนะครับ เป็นกิโลเป็นอะไรตักใส่เป็นช้อนใหญ่ๆเลยนะครับ ในส่วนของเมนูที่ทำโชว์นี่มันเป็นแค่มันกุ้งที่ติดตัวเข้ามา ก็ได้สีประมาณนี้ ทีนี้ก็ตามด้วย ต้นหอมผักชีนะครับโรยหน้าเขานิดนึงนะ ตามด้วยมะนาวนะครับบีบตัดรสไปเลยนะครับหนึ่งฝาหรือว่าจะถ้าทำ มีกิจการทำขายก็เสิร์ฟไม่ต้องบีบให้เขานะครับตัดคู่ไปเลยนะครับลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกเผาแต่งหน้าเขานิดหน่อยครับ เพิ่มความสวยงามให้ น้ำซุปนะครับประมาณนี้นะครับ เมนูต้มยำกุ้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลองเอาไปทำรับประทานดูนะครับ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมช่องของเรานะครับขอบคุณมากครับ ถ้าคิดว่าดีว่าอะไรก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ